ถนนหลวงสายเปลี่ยวในยามค่ำคืน รถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งกำลังวิ่งฝ่าความมืด สองสามีภรรยา สมชาย และสายใจ พวกเขาอุ้มลูกน้อยวัยสามเดือนนั่งมาด้วย เพื่ออำพรางสายตาคน พวกเขาบอกใครๆว่ากำลังขนน้ำดื่มไปขาย แต่เบื้องหลังนั้นกลับมีความลับอันมืดดำซ่อนอยู่ เมื่อถึงด่านตรวจ เจ้าหน้าที่ก็เริ่มสงสัย เพราะน้ำดื่มที่ขนมานั้นมีเพียงแค่ไม่กี่แพ็ค ซึ่งมันดูไม่สมเหตุสมผลเลย ตำรวจจึงเข้าตรวจสอบอย่างละเอียด และพบช่องลับที่ดัดแปลงเพื่อซ่อนบางสิ่งเอาไว้ ทันใดนั้น เมื่อเปิดช่องลับ กลับมีกลิ่นเหม็นเน่ากระคลุ้ง ก่อนจะเห็นเงาคนมากมาย เงาที่ยืนเบียดเสียดอยู่ข้างใน บางคนร้องครวญคราง บางคนตัวไม่เกรียม บางคนมีใบหน้าบิดเบี้ยว พวกเขาคือ ดวงวิญญาณของเหยื่อที่ตายเพราะยาเสพติด ที่ตามมาหลอกหลอนและทวงคืนความยุติธรรม เสียงทารกในอ้อมอกของสายใจเริ่มร้องไห้หนักขึ้น แต่เสียงนั้นกลับไม่ใช่แค่เสียงเด็กธรรมดา หากเป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยือกแปลกพิกล เสียงที่สะท้อนอยู่ในรถดังระงมไปทั้งคัน สุดท้าย พวกเขาทั้งสองก็ถูกจับพร้อมกับของกลาง สมชายกับสายใจได้แต่นั่งร้องไห้ เมื่อรู้ว่ากรรมที่ก่อไว้นั้นไม่อาจหนีพ้นได้ เพราะความโลภเพียงชั่วข้ามคืน กลับทำให้ลูกน้อยของเขาต้องเติบโตขึ้นท่ามกลางตราบาปและเงาของผลกรรมที่ไม่เคยจากไป ความโลภไม่เพียงทำลายชีวิตของตนเอง แต่ยังเผาผลาญอนาคตของลูกหลานด้วย แล้วพบกันนะครับ